ปปช.เปิดบัญชีทรัพย์สิน 10 รัฐมนตรีรัฐบาลยิ่งลักษณ์โดยนายปลอดประสบสุรสวดีครองแชมป์มีทรัพย์สินกว่า 967 ล้านบาทขณะที่บัญชีทรัพย์สินสวที่มาจากการเลือกตั้งสวจังหวัดศรีสะเกษมีทรัพย์สินมากที่สุดกว่า 1,400 ล้านบาท สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เปิดเผยบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรหลังพ้นจากตำแหน่งเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2557 จำนวน 10 คนได้แก่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินกว่า 574 ล้านบาทนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินกว่า 37 ล้านบาทพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกรองนายกรัฐมนตรีมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินกว่า 396 ล้านบาท นายปลอดประสบสุรสวดีรองนายกรัฐมนตรีมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินกว่า 967 ล้านบาทนายกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินกว่า 57 ล้านบาทนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินกว่า 14 ล้านบาทนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินกว่า 16 ล้านบาทร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินกว่า 171 ล้านบาทนายศิริวัฒน์ขจรประสาทรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินกว่า 47 ล้านบาทและพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินกว่า 306 ล้านบาทนอกจากนี้คณะกรรมการปปช.ได้เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้งหลังพ้นจากตำแหน่งเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 2557 จำนวน 75 คน อาทินางสาวจารุวรรณเมธกา สวกรุงเทพมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินกว่า 37 ล้านบาทนางอาภรณ์สารคำ สวจังหวัดอุดรธานีมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินกว่า 97 ล้านบาทนายนิคมไวยราชพานิช สวจังหวัดฉะเชิงเทรามีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินกว่า 201 ล้านบาทนางดวงทองเทียนทอง สวจังหวัดสระแก้วมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินกว่า 234 ล้านบาทนายสุรชัยปิตุเตชะ สวจังหวัดระยองมีทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินกว่า 39 ล้านบาทขณะที่นางสาววิรดาอินฉัตร สวจังหวัดศรีสะเกษมีจำนวนทรัพย์สินมากที่สุดกว่า 1,400 ล้านบาท